เอาแบบไม่จิ้มก่อนแล้วกัน อือหือ อ่าสวัสดีครับ พบกับหนุ่มหล่อหน้าตีตาตี่กินโชว์ ย้ายที่แล้วเรียบร้อย <coughs> วันนี้นำเสนอ นี่เลยขนมจีบนะครับ เป็นไง อร่อยไหม อร่อยยังไงยังไม่ได้กินเลยนะครับ อาหารว่าง อาหารว่าง มา อยากรู้เป็นไงต้องฟังเสียงนะ มันมีน้ำจิ้มอยู่อะแต่มัน ไม่ได้แล้วอะมือมันไม่ได้แล้วอะ แป๊บหนึ่งแล้วกัน อืม ต้องได้ดิวะ เห็นไหม สุดยอดครับ ทำเพื่อ เอฟ ซี แฟนคลับอยู่แล้ว เอาแบบไม่จิ้มก่อนแล้วกัน อือหือ ร้อนๆ ลวกคอดีจัง อือหือ อืม เป็นไง เหมือนเอ่อ คนพากย์หนังจีนเนี่ยเวลากินข้าวอ่ะ <coughs> ฮะ ขาดไปอย่างขาดซาลาเปา อืม แต่บอกว่า ทีเด็ดเป็นนะ ใบตองนี่คือโคตรใหญ่ครับ อืมจิ้มท่วมๆเลยนะ อร่อย อ่ะ อาหารว่างนะ แต่อาหารว่างนี่คือจัดเต็มมาก เอฟ ซี แค่ดูผมกินก็อิ่มแล้วนะครับ แค่เธอบอกว่าหิว เราก็พร้อมเป็นของอร่อยให้เธอแล้วนะ อ้อ แต่บอกว่ากระเทียมมันน้อยไปหน่อยนะ นะ ขนมจีบกับคนกินอะไรน่ากินกว่ากันมั้ยเนี่ย มันก็ต้องคนกินอยู่แล้วใช่ไหม อุ้ย จุ่มแบบท่วมเลย น่ะเหมือนแดดแกล้งอ่ะ ที่แรกอ่ะ ไปตั้งกล้องเออข้างนอกริมป่าข้าวโพด ไม่มีร่มไม้ พอตั้งเสร็จปุ๊บกำลังจะสวัสดีเลยแดดจ้าเลย นั่งรออยู่ประมาณ สองสาม นาที ไม่หุบ พอมาอัดเออในร่มไม้ใต้ร่มเออกระถินนี้ หุบ เนี่ย ห้าหกนาทีแล้วเนี่ยยังไม่ออกเลยเนี่ย สงสัยเจ้าที่เขาอยากให้เรามานั่งตรงนี้ อืม อาหารว่างเราไม่ได้กินหมดนะครับ เฮ้ยผมไม่ได้นับว่ะ เอฟ ซี ใครนับคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ว่าผมกินไปกี่ลูกอาหารว่าง อือ เอาจริงเหมือนหนังจีนอะ เวลาคนพากย์เขา พากย์เอ่อตัวละครกินข้าวอะ กินข้าวกินอะไรเงี้ยมันจะมีเสียง ประมาณนี้ เคยดูหนังจีนนะ อืมยังไง ลืมลืมนับแต่แรก คอมเมนต์มานะฮะ ใครรู้ใครนับถูก แต่หมดเนี่ยสี่สิบลูก เออแล้วทำไมเราไม่นับจำนวนที่เหลือวะเอาก็อยากรู้ไงเนาะ ว่ามีคนเออ นับเออคำที่เรากินหรือเปล่า ไม่ใช่เดี๋ยวไม่ใช่สี่สิบเดี๋ยว เพราะเขาแถมมาอีกอ่ะเนาะ เสียดายไม่มีผักแก้มเลยวะ อืม ตอนนี้ผมว่าสิบกว่าลูกอะเพราะว่า ท้องผมเริ่มส่งสัญญาณมาแล้ว ตึงไปแล้วนะเยอะไปแล้วนะท้องผมส่งสัญญาณมา ปากก็บอกเอ้ยอีกนิดนึงกำลังอร่อย ไม่สามัคคีกันเลยร่างกายอวัยวะ สมองบอกว่าเฮ้ยทำเพื่อคนดูทำเพื่อคนดูกินเยอะๆไงสมองรักคนดูนะ อืม พอละนะครับ คำสุดท้าย อืม ของว่าง ไม่ใช่อาหารหลัก อาหารหลักนี่ต้องเหล้าต้องเบียร์อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะครับ โอเคครับใครชอบคลิปนี้เอ่อคลิปขนมจีบอาหารว่างนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับว่าผมกินไปกี่ลูกแล้ว เดี๋ยวอันนี้ผมจะไปนับส่วนที่เหลือเอา ว่าเหลือกี่ลูกนะครับ ใครใครทายถูก เอ่อก็จะทายไม่ผิดยังไงยังไงกดตีอีกนะครับโอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตาตี่กินโชว์ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ หนุ่มหล่อหน้าตีตาตี่กินโชว์ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ